สวัสดีครับผมนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาวิเคราะห์ ID นะครับของน้องๆทางบ้านเช่นเดิมนะครับผมก็สำหรับ ID นี้นะครับก็เป็นอีก ID นึงที่มีโปเกมอนค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมในชมคลิปอื่นเกมนี้ผ่าน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกก็มาได้ครับอีกช่องหนึ่งก็คือการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดให้ช่องได้เช่นกันนะครับโอเคครับผมก็เมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมได้เลยก็สำหรับ ID นี้นะครับอยู่ที่เซิร์ฟ696นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ คอเลเวล66นะครับ VP 4นะครับ พลังนะครับตัวหลักเนี่ยอยู่ที่ 640,000นะครับก็ถือว่า เยอะอยู่นะ ก็เยอะระดับหนึ่งนะครับแต่น่าจะทำได้มากกว่านี้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาดูเพชรก่อนเพชร 6,900 นะฮะสุ่มกาชาการันตีเทพไปแล้ว เหมือนสุ่มไปแล้วเนาะเดี๋ยวขอเช็คโปเกมอนข้างใน ผมขอดูโปเกมอนข้างในหน่อยนะครับก็จะมีกราดอนนะครับน่าจะสุ่มกาชาการันตีเทพได้ น่าจะเพิ่งทำร่างแฟดด้วยกิจกรรมร่างแฟดเพิ่งมา มีลิซาดอนมี ลิงนะครับมีบาชาโมกิลาติน่าได้แล้วนะ การันตีเทพ ได้ตัวไหนเนี่ยได้ตัวเดียวเองเหรอโอ้ยมีกราดอน2ตัวเหรอ <laughs> มีกราดอน2ตัวเลยนะครับผมเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะ เหมือนกันเป๊ะๆเลยอะนะครับ โอเคนะครับผม ก็การจัดทีมเนี่ยเดี๋ยวเรามาบอกกันอีกทีนึงผมขอดูของในกระเป๋าก่อน ของในกระเป๋าก็มีสติกเกอร์ master แล้วนะครับแค่10อันแล้วก็มีดิสกิล กรอบสีทองอยู่บางอันนะครับ มีหนังสือการ์ดอนอยู่11นะครับน่าจะเพิ่งเก็บนะฮะตัวปั๊ม Z มี400นะครับ ก็มีประมาณนี้นะเบ็ดเสร็จไม่มีอะไรมากนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูลำดับกันหน่อยนึงพลัง 600,000 เนี่ยอันดับประมาณเท่าไหร่31นะฮะผม สามารถขึ้นไปได้ไหมนะครับ31ถ้าเกิดว่าปรับพลังเนี่ยผมว่าขึ้นได้อยู่นะเนี่ยดูดิ พลังมันไล่ๆกันเลยนะมันสามารถขึ้นไปอยู่ประมาณเนี่ยสู้ประมาณ 700,000 ก็ได้ อาจจะประมาณ top 20 ก่อนนะครับเดี๋ยวปรับพลังขึ้น top 20 ก่อนนะฮะเนี่ยดูดิ top 20 top 18วะดูดิพลังไล่ๆกันเลยขอดู top 18 หน่อยว่าพลังเนี่ยก็ไม่ได้อะไรมากนะ เนี่ยสามารถขึ้น top 20 ได้นะครับ อันดับ1เนี่ยพลังแค่2ล้านนะครับยังมีโอกาสตามทันอยู่นะฮะ โอเคผมเข้าไปวิเคราะห์โปเกมอนในตัว นี้ก่อนละกันเริ่มมาที่การ์ดอนครับการ์ดอนเนี่ยสวมใส่ท่อนไม้โอเคครับ แล้วก็ด้านในเนี่ย ใส่ไปป้องกันใช่ไหม การ์ดอน ผมว่าต้านทาน cri น่าจะดีกว่านะ แต่ว่ามันบวก4ใช่ไหมแสดงว่าเขาอาจจะเอาบวกเยอะๆไปก่อน แต่ถ้าเรามองคุณสมบัติอะผมว่าต้านทาน cri ดีกว่านะฮะ นิสัยเนี่ยให้ไปเปลี่ยนนะครับให้เปลี่ยนเป็นนิสัยยึดติดนะฮะ ยึดติดจะดีกว่านะฮะ รีสายฟ้าโอเครีสายฟ้าได้เยอะเลยนะฮะแล้วก็ยัดใบแม็กไป ค่อนข้างดีโอเค นะครับใช้ได้นะฮะก็เหลือ Special Def อย่างเดียวนะฮะยังไม่ต้องล็อกถูกต้องนะฮะใช้ได้เลยนะครับตรงนี้ คุณสมบัติเนี่ยนะฮะ ก็ ถ้าเป็นกราดอนนะถ้าเอามาเน้นสายบู๊ก่อนช่วงแรกเป็นฮิตก็ได้นะแต่ว่าในระยะยาวนะผมว่าเป็น Focus Light จะดีกว่านะครับ มันจะได้รับ damage ก่อนตัวแรกนะครับสมมุติกรณีสมมติฝ่ายตรงข้ามเขาเล็งสมมตินะเขาเล็งโฮโอมานะครับ กราดอนก็จะมารับ damage แทนก่อนนะครับเสมอ นะครับผม ค่าความสนิท skill ลึกลับล่ะ โอเค skill ลึกลับก็ใส่ครบนะครับ8ช่องนะครับแล้วก็ยัดสีทองไป3นะครับซึ่งที่รับที่ ใส่เข้าไปเนี่ยก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าในอนาคตเนี่ยปรับเปลี่ยนได้เนี่ยนะครับแนะนำให้เปลี่ยนเป็นพวกโล่อมตะนะฮะ โล่อมตะ ป้องกันการโจมตีอะไรเงี้ยเพิ่มความโกรธเงี้ยได้แต่นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าหมู่เกาะท้าทายเนี่ยมันอัปเกรดมาเนี่ยเอาลูกแก้วมากดอัปเกรดได้นะครับ พวกกรอบสีทองอ่ะ อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเอาสีฟ้ามาใส่เนี่ยอัตราการติดครีมันจะเพิ่มขึ้นนะ ก็สามารถทำอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ ให้ดิส skill สีทองมันเก่งขึ้นนั่นเอง เรามาดูเครื่องประดับครับเครื่องประดับนี่โอ้โหใส่สเปซสปะนะครับเครื่องประดับเนี่ยนะฮะถ้าจะใส่กรอบทองก็ใส่กรอบทองไปเลยนะฮะแต่ว่ากรอบทองที่ผมแนะนำเนี่ยให้เป็นกรอบทองระดับ4หรือ5ที่มันจะเขียนว่า IV กับ V นะครับผมมันจะได้ stat นะครับค่อนข้างเยอะมันจะมี2 op เนาะถ้าเป็นประดับพวกนี้จะมี op เดียวใช่ไหมฮะมีแถวเดียวนะครับประดับทั่วๆไปนะพื้นเขียวพื้นฟ้าพื้นม่วงเนี่ยถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้แต่ว่าแนะนำให้เป็น4แถวให้มี stat 4แถวนะ ก็คือใส่ได้เลยนะครับก็ตีบวกไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นประดับสีทองเนี่ยก็แนะนำให้เป็น4แถวเหมือนกันนะครับถ้ามีพวกประดับที่มันลดเป็น op ลดเลเวลอ่ะก็ทำได้ก็ถือว่าจะดีอย่างเงี้ยมันจะมี2 op มันจะมี op ข้างล่างด้วยอย่างเงี้ยบวก ATK 300 เลือด 1,000 speed 100 อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราใส่ครบ3ชิ้นอ่ะนะครับรองเท้าชุด อาวุธเนี่ยมันจะได้ stat ข้างล่าง op ข้างล่างจะเปิดนะครับผม เป็นสีเขียวเพราะฉะนั้นให้ทำเป็นประดับระดับนี้ก่อนใช้ไปก่อนได้นะก็จะบวกพวก stat พิเศษข้างล่างนะครับเป็น2 op แต่ถ้าในอนาคตเนี่ยนะครับ เรามีกำลังพอหรือมีอุปกรณ์เยอะนะครับเราทำ op แถว3ได้เห็นปะมันจะเพิ่มคุณสมบัติข้างล่างขึ้นมาอีกนะฮะก็จะมีเซต item ต่างๆมากมายเราก็ไปเลือกใช้ได้นะ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยประดับเยอะเลยถ้าเกิดว่าเน้นถึกๆหน่อยก็เป็นนี้เนี่ยถึกๆหน่อยก็ Eternal นะฮะ ถ้าเน้นโจมตีหน่อยก็เป็น Thunder เนาะ ถ้า Primal เนี่ยก็จะเป็นเน้นควบคุมนะครับผมประมาณนี้ คร่าวๆส่วนใหญ่ผมเห็นน่าจะมีแต่ Supreme กัน Supreme ถามว่าดีไหมก็ดีนะเป็นติด cri นะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหายด้วยความเสียหายก็ใช้ได้นะครับเป็น Supreme เป็นประดับเบื้องต้นเลยที่เขา มีขายมีอะไรมีทำกิจกรรมให้เนาะก็ไปลองทำกันดูตรงนี้นะครับฝึกเนี่ยให้บวก25นะเพราะว่า เขามีร่าง master ด้วยตัวนี้ โอเคในส่วนของเนี่ยกราดอนร่างนี้มันเป็นกราดอนร่างธรรมดาเนาะถ้าอยากจะเก่งกว่านี้นะครับแนะนำให้ไปหาหิน Omega Ruby มาอย่างร้าน VIP เนี่ยมันต้องเป็น VIP 14ใช่ปะ VIP 6คือหิน Omega Ruby เนี่ยมันหาได้จากการซื้อในร้าน VIP แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายฟรีที่ไม่ได้เติมหรือเติมน้อยเนี่ย สามารถที่จะรอกิจกรรมได้นะครับมันก็จะมีมาขายนะครับแค่60เองนะครับใช้ประมาณไม่กี่พันเอง 6,000 เพชรนะครับผมก็สามารถซื้อได้เช่นกันเดี๋ยวรอกิจกรรมครับ ประมาณนี้ตัวหลักก็ไปอัพแล้วก็ยีนเนี่ยให้อัพให้ได้ยีนอำนาจเนาะมันจะปลดล็อกยีน skill ตรงนี้ เห็นปะ ลด damage ลง 10% ถาวรนะครับ ตัวที่2เนี่ยที่ผมเห็นเล่นเนี่ยจะเป็นลิซาดอนลิซาดอนเนี่ยก็ใส่เขี้ยวมังกรนะถูกแล้วนะฮะ รีสายฟ้าก็อ๋อเพิ่งรีติด2อันโอเคไปรีต่อนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ skill ลึกลับเนี่ยโอเคเปิด8ช่อง ก็ค่อยๆยัดแถว4เอ้ยค่อยๆยัดกรอบทองไปนะครับผม นิสัยไปเปลี่ยนนะนิสัยให้เป็นโบราณนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยให้ใช้ดาโคนิตจะดีกว่านะครับผมตรงนี้ ประดับโอเคประดับนี่อารมณ์เดียวกันกับการ์ดอนเลยนะครับไปทำอย่างที่ผมบอกนะครับผม ทำเป็นประดับเซตซะนะครับผมจะดีมากนะครับวิธีทำประดับอ่ะสีทองอ่ะผมทำคลิปไปแล้วไปดูกันได้เลยนะครับไม่ยากนะฮะ ถ้าคุณมีอุปกรณ์คุณก็ทำได้นะครับบวกเนี่ยเป็นบวก25ได้เลยเพราะว่าเขามีร่าง master แล้วเป็นร่าง master ฟรีด้วยทุกคนจะได้ร่าง master ตัวนี้ก่อนเป็นตัวแรกส่วนอัพยีนอำนาจเต็มเนี่ยนะครับเราสามารถมาปลด skill ยีนตรงนี้ได้นะครับนะประมาณนี้นะ เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นเขาเล่นเป็นซุยคุนนะตัวที่3ซุยคุนน่ะเล่นได้นะครับแต่ว่าซุยคุนเนี่ยเดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าน่าจะประมาณเลเวล70หรือเปล่านะฮะมันจะมีทำลาย skill ขึ้นมาเพราะว่า skill ของซุยคุนเนี่ยตอนนี้มันจะเน้นไปทางด้านควบคุมมากกว่านะครับ มันจะเป็นทำให้เป้าหมายนะครับติดแช่แข็งแต่ว่าพอเราทำลาย skill ได้เนี่ยซุยคุนเนี่ยจะมีทั้งติดแช่แข็งแล้วก็ทำ damage ที่รุนแรงนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดจะเล่นซุยคุนเป็นตัวหลักถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งเพราะว่าควรจะฟอร์มทีมเป็นทีมไฟซะมากกว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยควรจะเอาบาชโมมาเล่นหรือไม่ก็ลิงไฟมากกว่านะครับในการทำทีมไฟนะไม่ควรเอาซุยคุนมาเล่นแต่ถ้าเกิดเล่นแค่ผ่านด่านนะก็เล่นได้นะครับผม ก็ไปทำลาย skill ซะแล้วอื่นๆเนี่ยทำเหมือนกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมพูดถึงเรื่องการฟอร์มทีมเลยแล้วกันนะฮะสำหรับการฟอร์มทีมเนี่ยนะฮะ ก็ในอนาคตเนี่ยนะครับ ตอนนี้โปเกมอนในทีมเนี่ยถ้ามองดูเนี่ยจะมีโปเกมอนทีมไฟเยอะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าทำทีมไฟก็ทำทีมไฟไปเลยเอาลิงไฟกับบาชอนโมมาเล่นได้นะฮะตัวอื่นๆที่เหลือเนี่ยนะฮะก็เป็นตัวธรรมดาไม่มีอะไรนะในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าจะทำทีมไฟจริงๆนะ แนะนำนะครับให้ทำเป็นแบบนี้ ถ้าทำได้นะ เนี่ยถ้าทำได้ก็ทำแบบนี้นะครับถ้าเกิดเราจะเอาโปเกมอนเทพมาเล่นใช่ไหม ก็โปเกมอนเทพที่น่าสนใจก็คือตัวนี้มอนเตอร์ใต้ดินนะครับหรือการเล่นใต้ดินอันนี้ได้ฟรีอยู่แล้วไปลงบอลโลกทุกวันนะครับผมฮีทราเนี่ยต้องเอาเข้าทีมไฟแน่นอนนะครับผมแล้วก็วิทินี่เนี่ยแรงนะครับผม แล้วก็โฮโอต้องมีอยู่แล้วนะครับทำ master ได้เลยนะครับแล้วก็ดาร์คโฮโอเล่นได้นะครับปกติทีมไฟก็จะประมาณนี้นะครับหรือเอนเต้ผีก็ได้นะครับผมตัวที่เหลือก็คือเป็นตัวธรรมดาก็มันยังไม่แนะนำนะถ้าเกิดจะทำก็ทำประมาณนี้เพราะว่าทีมไฟเนี่ยเป็นทีมที่ฟอร์มง่ายที่สุดแล้วก็เล่นง่ายที่สุดนั่นเองนะครับผม ถ้ามองจากโปเกมอนตัวอื่นๆนะครับที่มีนะกีราติน่าเนี่ย เป็นทีมผีแต่ว่าทีมผีเนี่ยมันมีโปเกมอนน้อยใช่ไหม ในทีมเนี่ย ที่จะทำได้ก่อนก็อย่างที่บอกแหละก็เป็นแค่ทีมไฟเท่านั้นตอนนี้นะเพราะว่าทีมไฟเนี่ยแข็งแกร่งไหมแข็งแกร่งค่อนข้างดีนะครับไว้ต่อกรกับไคโอก้าได้ด้วยนะฮะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือการรีวิวตัวละครคร่าวๆไปจัดปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับคิดว่าไม่น่ายากแล้วก็ การอัพตราเนี่ยนะครับเขาอัพตราเน้นเป็นตาอะไรเนี่ย เขาเน้นเป็นตาอะไรซะส่วนใหญ่ตาไฟเหรอนะครับอ่ะก็ไม่ว่าจะเล่นตาอะไรก็ตามเนาะซึ่งตาแต่ละอันเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นด่านอะไรเนาะมันจะใช้งานได้หมดทุกอันแหละขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไปทำอะไรบ้างก็พยายามกลั่นอย่างเงี้ยพยายามกลั่นให้ได้อย่างเงี้ยกลั่นเพิ่มพลังเงี้ย แล้วก็อัปเกรดข้างในให้เยอะนะครับผม มันจะช่วยทำให้เราผ่านด่านได้ง่ายนะครับ ในส่วนของ skill เนาะโอเคค่อยๆปลดไป skill เนี่ยนะฮะแนะนำนะครับให้ปลดไปให้ได้แค่50พอนะครับเลเวล50ทุกอันนะ แล้วมันจะมีคำว่าล้างอย่างเงี้ยมันจะล้างได้ตอนเลเวล50ซึ่งผมบอกเลยว่าพอล้าง skill เนี่ยจะเก่งขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะครับผมแล้วก็ทุกๆการอัพ10เลเวลเนี่ยจะมาใส่ core skill ได้เนี่ยเขาใส่ core สีทองถือว่าดีนะถ้ามีสีทองก็ใส่สีทองนะครับ ถ้ามีสีม่วงก็ใส่สีม่วงนะครับก็จะช่วยเพิ่มพลังนะครับในส่วนของ skill ได้เยอะมากนะครับ ก็ปลดเลเวล50ไปก่อนนะแล้วพอครบ50เสร็จแล้วยิมอโรมาเนี่ยให้ปลดให้เต็มเลยเพราะว่าเป็นยิม speed นะครับ แล้วก็ประวัติเทิร์นไพเนี่ยก็คืออัพไปเลยนะครับเอาทำไมไม่อัพเกรดเลยเนี่ยจริงๆอัพเกรดหน่อยก็ได้นะ เหลือตั้ง100กว่าอันนะครับอัพไปเลยนะครับไม่ต้องเก็บไว้นะ พรสวรรค์เนี่ย ก็อัพ basic พื้นฐานไปก่อนนะครับข้างบนเนี่ยมันก็จะเป็นหน่วยใช่ไหมเนี่ยผมแนะนำให้อัพข้างบนก่อนเพราะมันได้ speed นะครับที่เหลือก็ค่อยๆอัพตาม step มาเรื่อยๆเนาะ ถัดไปนะครับเส้นทางฝึกฝนโอ้โหเส้นทางฝึกฝนนี้ไม่ได้อัพเลยนะฮะแนะนำนะครับเลเวล66แล้วมันควรที่จะเต็มไปถึงตรงข้างหลังแล้วนะฮะจริงๆมันควรจะได้ประมาณ3แถวตรงสีถึงสีทองนะแถวแรกเนี่ยมันจะเป็นคริสตัลสีฟ้าเห็นไหม แล้วก็จะเป็นสีม่วง แล้วก็สีทองยาวๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรไปถึงสีทองได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีทำเนี่ยนะครับให้ไปลง ทีมข้ามเซิร์ฟไปเยอะครับ จะได้คริสตัลจะได้ไอเทมมาตรงเนี้ยสามารถไปตีบวกครับ แล้วก็ใส่บวกที่มากกว่านี้ได้ เนี่ยอย่างบวก6ทำไมไม่ใส่บวก6เห็นไหมฮะ พยายามดูแล้วกันว่าเป็นบวก6แล้วเป็นธาตุที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดต้องการก็ใส่ไปได้เลย ตรงเนี้ยนะครับสามารถล้างได้เลยนะครับ เนี่ยพยายามล้างหน่อยนะครับ มันติดฟ้าติดม่วงเยอะ พยายามทำเป็นสีทอง แล้วก็อันที่2เนี่ยสีม่วงนี่ไม่ได้อัพเลยนะ ก็ไปอัพเพิ่มซะนะครับ มันจะทำให้ 600,000 ของคุณเนี่ยขึ้นไป 700,000 800,000 ได้ง่ายๆนะครับ แล้วคุณก็จะขึ้นติดอันดับ top 20 top 10 ได้สบายนะฮะ ดาวปรารถนาครับ โอเค ดาวปรารถนาไม่ใส่อะไรเลยนะฮะ ไปเล่นหน่อยนะ เนี่ยดาวปรารถนาเนี่ยไม่ใส่อะไรตรงกลางเลยเนี่ย ไปใส่หน่อยนะ ไปหาไปกดขอพรหินปรารถนาซะนะครับ แล้วก็เอามาใส่นะครับ แล้วก็เนี่ยตีบวกหน่อยนะฮะ ตีบวกหน่อย มันตีบวกได้เนี่ย อัปเกรดได้เห็นปะเนี่ยไปหาไอเทมหน่อยนะครับ ไปเล่นนะครับ ด่านหน่อยนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่ามีเวลาหน่อยก็ไปผ่านด่านลูเกียบ้าข้างจะได้ใส่2ตัวได้นะครับ ตรงนี้ไปเพิ่มหน่อยนะ แล้วก็วิจัยโปเกมอนก็เฉยๆนะ ปกติยังไม่มีอะไรมากนะครับ เนี่ยหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็กิลเนี่ยไปอัพกิลหน่อยนะฮะ โอ้โห กิลนี้ไม่อัพเลยนะฮะ คืออัพกิลหน่อยนะ speed ไม่อัพเลยเนี่ย เรียนรู้ไปเลยนะครับ อย่างเงี้ยมันได้นะ ถ้าเกิดไม่ทำอ่ะไม่ได้นะ ตรงนี้ให้พลังเยอะนะครับ ตรงนี้นะครับ stat ที่น่าสนใจจริงๆคือ speed นะ อัพ speed อย่างเดียว อย่างอื่นไม่ต้องสนใจนะ อ่ะโอเค ถ้าไปปรับนิดนึงเนี่ยผมว่าดีขึ้นเลย 7-8 แสนนี่คือสบายเลยนะ ง่ายๆเนี่ยมันจะ 700,000 แล้วใช่ไหม ไปปรับนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ไปฟอร์มทีมใหม่ ผมไม่อยากให้ใช้ซุยคุณเล่นนะครับ ผมอยากให้ฟอร์มทีมไฟก็ทีมไฟไปเลยนะครับผม อ่ะโอเค แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ไปลองปรับใช้กันดู 700,000 800,000 ไม่ยาก ขึ้น top 20 top 10 ไม่ยากนะ ID นี้ เล่นต่อได้สบาย เพราะว่าผมไปส่องลำดับมาแล้วมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ อ่ะโอเคนะครับผมก็อ๋อลืมดูชุดแฟชั่น ชุดแฟชั่นก็โอเค ชุดแฟชั่นมี1ชุดก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ไปทำเพิ่มนะ อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ